สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้ามื้อนี้เลาะไร่เลาะสวนคือเก่าจ้ะ มาเด้อพี่น้อง ซักผ้าจ้า ซักผ้าพี่น้องจ้า ก็เลาะไร่เลาะสวนคือเก่า มาเบิ่งว่า หมากไม้ที่พี่มอดปลูกไว้มันเป็นหมากเป็นหน่วยบ่เนาะพี่น้องแต่ว่าได้ย่างเลาะอยู่เด้อเนี่ยจ้ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่ง ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งหมากไม้เอาน้ำใส่ถังไว้นี่ล่ะไป หมากไม้ที่พี่มอดเราปลูกไว้มะขามเทศมะขามแปรแล้วเนี่ย มันเป็นหมากเป็นหน่วยบ่ซั่นเด้ เห็นทางอื่นเขาออกขายแล้วเห็นไหมพี่น้อง แต่พนักงานเบิ่งอยู่เด้อจ้ะ โอ้พี่น้อง น้องเห็นบ่พ่อ สุกจนแบบ จนแตกหมดแล้ว ป๊าดบ่ได้แหงนเบิ่งจักเที่ย มาแหงนเบิ่งพร้อมกันได้เนี่ยพี่น้อง โอ้ทางนี้ก็หลายทางนี้ก็มีจ้ะแต่ว่า เนี่ยเห็นเห็นบ่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ นี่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  แต่ว่าปีที่แล้วน่ะต้นนี้ดกคักจ้ะปีนี้บ่รู้ว่าสิดกซ้ำปีที่แล้วบ่เนาะพี่น้อง โอ้ยมันสุกจนมันแตกหมดแล้วจ้ะ อ้าวสุกแต่เหิงเนาะบ่มาเบิ่งจักเที่ย แต่บ่ย่างมาเบิ่งจักเที่ยอีหลีเด้อพี่น้องบ่แหงนเบิ่งจักเที่ยมามาแต่ก็มาถ่ายอั่น นี่ยามมื้อเช้าซื่อๆแล้วก็บ่แหงนเบิ่งต้นหมากอันนี้เด้อพี่น้อง เอ้า ทางพุ่นก็สิบ่แม่นเป็นหมากคือกันเบิดติพี่น้อง อู้ อุ้ยหมากสุกก็มีหมากอ่อนก็หลายพอจ้ะพี่น้อง หมากอ่อนเต็มเลยอู้ ดกอยู่ดกอยู่ปีนี้ดกอยู่พุ่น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  หอยอยู่พุ่นจ้ะเห็นบ่พี่น้องน่ะหอยน่ะบนต้นอยู่น่ะ อุ้ยหมากอ่อนหลายอยู่จ้าหมากน้อยหลายอยู่ พุ่นน่ะ โอ้ ไปไปเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเลาะอันสามสี่ต้นทั้งนั้นมันสิมีหมากบ่เนาะพี่น้องไป ระวังล้อซักผ้าด้วยจ้ะเนาะ โอ้นี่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 พี่น้องเห็นบ่เห็นหน่วยมันหอยอยู่นี่บ่นะจ๊ะนี่เป็นพวงบนต้นนี่เต้นอยู่นี่พี่น้อง โอ้บ่มาย่างมาเลาะจากเที่ย มีแต่กายสากกายสาก บ่เบิ่งจากเที่ยพี่น้อง ตอนนั้นเพิ่นก็กำลังสิไถอัน หน้าดินไถดินเพิ่นไถนาเพิ่นอีกพี่น้อง เพิ่นสิไถแปลงใดโอ้ไถแปลงพุ่น ไปแปลงติดกันจ้ะแปลงนั้นเพิ่นไถแล้วแล้วแปลงติดกันไปพี่น้องมาเนี่ย ไปเบิ่งกัน หมากไม้เฮา นี่พี่น้องจ้า ปลูกมาสี่ปีจ้าพี่น้อง ออกช่อ เอ้าแต่ก่อนมันก็ออกช่ออยู่เด้อล่ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่ติดหมาก อื้อหักออกก่อน อื้อปีนี้สิติดหมากบ่เนี่ยพี่น้องจ้าเบิ่งมันออกช่อแล้ว เห็นบ่จ้านี่ อันอันช่อบักพร้าวเนี่ยจ้ะนี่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  นี่ มันสิเป็นหมากบ่ล่ะพี่น้องบักพร้าวน้ำหอมเด้อจ้าต้นนี้ ปลูกมาสี่ปีแล้วจ้าเนี่ย <laughs> กำลังออกจากสิสิติดหน่วยบ่ติดหน่วยเนาะพี่น้องเนาะไป ไปไปนี่ย่าง อันบักทันคือสิบ่ได้กินแล้วล่ะพี่น้องบักทันนั่น ส่วนบักทันเนาะบ่ได้กินดอก แมงมันหลายบ่ได้ฉีดยาจ้ะ ดกอยู่จ้ะแต่ว่าเป็นแมงเป็นหนอนเบิดเนาะ อันนี้บักพร้าวปลูกพร้อมกันกับต้นนั่นเด้อพี่น้องบ่รู้ว่าต้นนี้ มีดอกไป เอ้า ยอดมันคือหัก พี่น้องยอดมันหักยอดมันเหมือนกับถูกอิหยังกินไหมจ้า น่ะ น่ะ เห็นบ่จ้ะน่ะ คือถูกถูกอิหยังกัดมันนี่ล่ะ ถูกอิหยังกัดยอดมันหักบ่น่ะ ยอดมันขาดเบิด เดี๋ยวไปย่างเบิ่งกัน ต้น มะขามแปรต้นนั้นก่อนพี่น้อง ชมพู่ปีนี้มีหมากบ่ล่ะ แม่นลอยมีหมากอีกซะติ ปีนี้บ่ทันเห็นหมากไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งหมาก มะขามเทศมะขามแปรต้นทางนั้น อันนี้บักม่วงเขียวเด้อเนี่ยพี่น้อง เอาเม็ดมันมาปลูกไว้ นี่ เตะมากหลายจ้ะ <laughs> บักม่วงเขียวบักม่วงใบโบกแม่พี่น้อง บักม่วงที่เขาเอาอัน เอาเขายัดทั้งในในเปลือกมันน่ะแม่จ้ะ นั่นล่ะ <laughs> เอามาปลูกไว้ บ่รู้สิเป็นหมากบ่เนาะ ส่วนบักพร้าวต้นนี้ ต้าวลูกตาลเป็นคนปลูกจ้าต้นเนี่ย สี่ปีคือกัน แต่ว่าบ่ทันได้ออกดอกอยู่พี่น้องออกดอกต้นเดียว ต้นมะพร้าว อยู่พุ่นอีกต้นหนึ่ง พร้าวน้ำหอม เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งบักขามเทศหวานพะยหมอดก่อน สิมีหมากอีกบ่อันนี้เอามาปลูกอันนี้หน่วยบ่สมบูรณ์อันต้นบ่สมบูรณ์เอามาปลูกถิ่มไว้ซื่อนะพี่น้องติดอยู่ต้นนี้ แต่ว่าเฮาย่างเลาะเบิ่งบักขามเทศก่อนนะ มันสิมีหมากบ่ ไป พี่หมอแล้วแต่งกิ่งไว้อยู่เด้จ้ะ โอ้ มีอยู่นะพี่น้อง บ่หลายหน่วย ต้นทั้งนี้บ่ดกเว้ย แต่ว่าต้นข้างอัน ฝั่งนั้นคือดกแท้ ต้นทั้งนี้บ่ดกจ้าพี่น้อง ทั้งนี้บ่เป็นหมาก อยู่จังได อุ้ยเป็นอยู่ นี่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  นี่ นี่พี่น้อง โอ้ยถูกนกนกจอนกนั่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวซิมึงกัน แต่ว่าบ่เน่าเด้จ้ะ อืม อืม หวานอยู่จ้ะพี่น้อง หวานอยู่ค่ะมะขามเทศพะเยมอด เป็นหน่วยแล้ว <laughs> เรามักอันใดแล้วก็หาหมากอันนั้นล่ะจะมาปลูก เอาแก่แล้วเด้อ แต่ว่ามันคือบ่แดงล่ะพี่น้อง แต่ว่าแก่แล้วเดี๋ยวหวานอยู่จ้ะ เดี๋ยวย่างมึงอีกก่อนว่ามีอีกบ่ อุ้ยข้างในพ่อพี่น้อง พี่น้องจ๋าข้างในพ่อ นะจ๊ะ ข้างในก็มีอีกอยู่ อืมแต่ใบมันคือหกเถอะล่ะ ใบมันหนาเนาะพี่น้อง แซ่บอยู่ตัวนี้แซ่บอยู่ตัวนี้บ่รู้ว่าสิแซ่บบ่ อุ้ยตัวนี้ดกอยู่จ้าพี่น้องจ๋านั่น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  นั่น นั่นพุ่น หอยอยู่พุ่นหอยอยู่พุ่นอุ้ยดกอยู่ <laughs> นี่ ตั้มๆนี่ นี่ ดกอยู่จ้าพี่น้องโอ้ยว่ามันสิบ่เป็นหมาก แต่ว่าสองต้นนี้บ่รู้ว่าเป็นหมากบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปย่างรอก่อน โอ้ย เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ๋า เป็นหมากแล้วได้กินแล้วเด้อจ้าหมากขามเทศพะยมอดเราบ่อยู่ เราปลูกไว้แต่ก็ได้กินแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าปีนี้บ่ดกปานใด ต้นนั้นก็ดกอยู่แต่ว่าหักบ่ปานใดจ้าพี่น้อง เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าจะคอยพบกันคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี หล่าอุ๋งอิง เอฟ ซี พ่อขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนจ้า สวัสดีจ้า